คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM-1575 kHz สากิโลเฮรตซ์สารรมเรดิโอวิทยุการทูตเพื่อประชาชนเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทยสวัสดีครับ,รบสวัสดีครับน้องพอ่อวันนี้นะครับรายการเราคืออาเซียนมีแขกรับเชิญจริงๆหน้าไม่ใหม่มากนะครับแนะนำตัวอีกทีครับผมครับ ชื่อนัชพลครับชื่อเล่นพออยู่กองส่งนควละวัฐธรรมกรมอาเซียนนะครับครับผมเรียกว่าน้องพอแล้วกันนะครับน้องพอเคยมาร่วมรายการ,รเราคืออาเซียนแล้วนะครับแล้วก็เคยมาเ,เล่าเกร็ดความรู้รวมทั้งผลของการประชุมครั้งสําคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคู่เจราจาอยู่ที่กองดูแลก็คือนิวซีแลนด์และออสเตรเลียด้วยนะจำได้ว่าคลิปล่าสุดที่พอมาร่วมรายการเนี่ย มีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งมาด้วยนะน้องครัวร่าน้องครัวร่าเอ๊ะเราตั้งชื่อไว้ไม่เช่เหรอให้กลับไปดูคลิปเองแล้วกันว่าชื่ออะไรแต่วันนี้เราไม่ได้พูดเรื่องอาเซีนออสเตรเลียดูที่ทงนะจะมีลักษณะคล้ายกันนะทงจะคล้ายกันที่แบ็กกราวน์เนี่ยนี่เราอยู่ที่ห้องอัดของกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศนะครับซึ่งก็จะมีรูปโฉมของรายการที่ดูดีขึ้นนะหวังว่า ผูดในรายการก็น่าตาดีขึ้นแขกรับเชิญก็ยิ่งหล่อเข้าไปใหญ่เลยนะฮะห <c oughs> ล่อก,กว่าพุทธมเิใน,ในรายการ <c oughs> เอาเป็นว่า,าชมใหม่นะครับด้วยสาระความรู้ใหม่ๆด้วยนะครับ <c oughs> เพราะวันนี้เนี่ยเราจะเอาเรื่องของผลของการประชุมครั้งสําคัญของอาเซียนกับนิวซีแลนด์มา่าให้ฟังเป็นการประชุมระดับเจ้าหน้าที่ <c oughs> อาวุโสเรียกว่าอาเซียนนิวซีแลนด์ไดอะล็อกครับครั้งที่สามสิบจริงๆก็มีความยาวนานของความสัมพันธ์ถนะูกไหม อาเซียนกับนิวซีแลนด์เพราะว่าประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสครั้งที่30แล้วแสดงว่าความสัมพันธ์ในฐานะคู่เจรจารเนี่ยน่าจะยาวนานกว่านั้นใน่ปี่48ปีแล้วครับก็ยาวลองจากของออสเตรเลียครับเป็นทคู่เจรจาลำดับที่2ของอาเซียนคือแก่น้อยกว่าพี่นิดนึง เียดียวไม่เี um> ่เดียวเาอใหม่ทั้งร่อเกี่ยวใหม่ทังออสเตรียพี่เนี่ยจะอายุเท่ากับความสัมพันธ์ของความความสัมพันธ์ระหว่างซึ่งกับออสเตรเลียประมาณก็ไปให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าประมาณไหนนะครับอายุก็ก็เหมาะกับตําแหน่งเนาะถ้าถ้าสังเกตตําแหน่งนิดหนึ่งก็อ่าเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังผมยังดำเนินรายการนี้อยู่นะครับก็มีวันนี้น้องพอมาพูด ให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องอาเซียนนิวซีแลนด์48ปีตอนนี้นิวซีแลนด์มีสถานะเป็น strategic partnership ครับเป็นทุนส่วนเชิงยุทธศาสตร์นะครับและเมื่อตอน45ปีก็มีการฉลองครบรอบความสัมพันธ์45ปีด้วยนะครับซึ่งความสัมพันธ์อาเซียนนิวซีแลนด์เนี่ยว่าไปในตอนที่ครบรอบ45ปี ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งเนี่ยนะ<ช>ก็มีการทำวิสัยทัศน์ร่วมกันระดับผู้นำใช่ไหมครับซึ่งก็พูดถึงเรื่องของการมี legacy of partnership <ช>นะฮะก็คือมีความเป็นหุ้นส่วนที่มีอะไรที่ทำให้เห็นเป็นประจักษ์นะว่ามีผลงานพูดงา<ช>่ายๆนะครับรวมทั้งเรื่องของ future together ด้วย<ช>นะครับซึ่งหลักๆของนิวซีแลนด์ซึ่งน่าจะเป็น ประเด็นหลักที่เป็นผลของการประชุมเจ้าหน้าที่อุโสครั้งนี้ด้วยก็คือ 4P ถูกไหมในประชุมเมื่อตครบรอบ45ปีครับก็คือ 4P ครับคบือเขาก็กำหนดความร่วมมือไปเลยระหว่างอาเซียนกับดินซีแลนด์โดยแบ่งเป็น4 areas of cooperation นี้ก็จะมีเรื่องอ peace prosperity people และ planet ซึ่งรจริงๆแล้วอ่ะสข้อเน,นี้ยก็จะสอดคล้องกับ 3, 3สาของอาเซียน เพอพ peace จะได้คล้ายเกิบการเมืองและความมั่นคง prosperity จะได้คล้ายเกับเศรษฐกิจแล้วก็ peace and plan ก็คือสังคมและวัฒนธรรมเลยครับ people and plan e t นะครับซึ่ง 4P เนี่ยก็เป็นประเด็นที่นิวซีแลนด์เองเนี่ยได้โปรโมทนะไม่ว่าจะกับอาเซียนหรือในระดับโลกนะครับเพราะเขาก็มองว่าจริงๆเรื่องของ P 2 P สุดท้ายเนี่ย ก็เป็นอะไรที่นิวซีแลนด์ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะในเรื่องของ people and planet <ช>นะครับคือต้องอยู่ร่วมกันแล้วสมดุลแล้วก็ตอบโจทย์นะเพราะว่าโจทย์ตอนนี้เป็นความท้าทายมากๆของออไม่ใช่แค่นิวซีแลนด์ไม่ใช่แค่อาเซียนแต่ว่าทาั้งโลกเลย<ช>นะครับ<ช>เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดเด่น<ช>ของนิวซีแลนด์ด้วยเช่นกัน ส่วนหนึ่งก็สืบเนื่องจากว่านิวซียมีประชากรแค่ห้าล้านคนแล้วเป็นเกาะด้วยก็เลยอันนี้คือคนถูกไหมฮะแกะนี้มากกว่า5ล้านครับผมแต่พรพรประชากรน้อยเขาก็เลยเน้นเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์สเปกตรัมมนุษย์ที่มันมีอรัพย์ถึงถึงมีการจัดโครงการกิจกรรมเรื่องประพานิ์สตีเบิลิ้่เรื่องส่งเสริมเรื่องการศึกษาเยอะมากแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมก็สำคัญมากเพราะว่าพอเป็นประเทศเกาะ ก็ถ้าม,มีการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศหรือการเฉียงอะไรพวกนี้เขามันก็จะกระทบนิวซีแลนด์แรงกว่าประเทศอื่นด้วยเขา<อ>ก็เลยให้ความสำคัญเรื่องสิ่งนั้นเยอะมากครับผมอ่ะทีนี้มาตรงส่วนของเรื่องของการประชุมที่ผ่านมาอาเซียนนิวซีแลนด์ดาล็อกนะครับเป็นการประชุมระดับเจ้าที่อุโสเรียกสันส้นๆว่าสองน,น,น,นะซีเ<ช>นยะร์ออฟฟิเชียลมีดิ้งก็ได้นะเลเวลเนี่ยระดับ คนที่มาประชุมนี้เป็นใครในส่วนของนิวซีแลนด์เป็นเดวิลล์เกลส์เขาเป็นรองประลัดของกระทรวงต่างประเทศนิวซีแลนด์เราจะดูแลเรื่องออไม่ใช่แค่เฉพาะแค่อาเซียนแต่ก็ภูมิภาคเอเชียแล้วก็อินโดแปซิฟิกด้วยครับผมบบนะฮะอินโดแปซิฟิกพูดถึงตรงนี้ก็เรียกว่านิวซีแลนด์ก็มีความสนใจนะเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดนะเรื่องอินโดแปซิฟิกแต่ว่าตัว ประเทศนิวซีแลนด์ไม่ได้ออกนโยบายในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกไม่ได้มีโดยตรงครับ,รบเขาจะเขามองว่านโยบายต่างประเทศของเขาก็จะสอดคล้องกับมุมมองอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิกก็จะตรงกันเขาก็มองว่าถ้าเกิดมีการผลักดันความร่วมมือด้านนี้ก็เป็นผลประโยชน์สทั้งสองฝ่ายเลยครับแปลว่าถ้าทีนิวซีแลนด์ในภาพรวมต่ออาเซียนเนี่ยแล้วก็ในเชิงของบริบทของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยก็มองว่าอาเซียนเป็น เออพันธมิตรที่สำคัญที่นี้แล้วก็มีความเป็นแกนกลางของอาเซียนที่นิวซีแลนด์สนับสนุนอยู่ถูกไหมฮะทันทีนิวซีแลนด์ผมเจอสถานทูตนิวซีแลนด์ทันทีเขาก็จะชอบบอกว่าเขาฝักแตเนึ่อาเซียนมากกว่าอาเซียนอีกด้วยโอ้อันนี้แรงเหมือนกันเพราะเขาชอบมากคือเขามองว่าการที่อาเซียนเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคเนี้ยช่วยสนับสนุนให้มีความมั่นคงมากขึ้นคือเขาบอกว่าประเทศที่อยู่ในภูมิภาคก็จะมีบทบาทบทบาทสาคัญ ในการผลักดัน,นอนุบาณในภูมิภาคซึ่งก็ก็ make sense อ่า <Okay. S 1> นะฮะก็ฟังดูแล้วหลังจากที่พี่อยู่ในวงการอาเซียนมาเป็น10ปีเนี่ยนะแล้วก็ได้เข้าร่วมการประชุมระหว่างอาเซียนกับคู่เจราจาหลายๆคู่เจราจานะครับนิวซีแลนด์ก็มีความโดดเด่นในการที่เวลากล่าวหรือให้ความเห็นนะแสดงท่าทีเนี่ยค่อนข้างจะสำหรับพี่ส่วนตัวเนี่ย มีความสมดุลน,นะแล้วก็พูดอะไรออกมาแล้วมันเมคเซนส์เสียงที่พอใช้คำนี้นะแล้วก็รู้ว่าเขามาจากไหนเขาต้องการอะไรนะฮะและในเรื่องของการที่จะแสดงท่าทีเพื่อย้ำว่าเขาสนับสนุนบทบาทของอาเซียนความเป็นแกนกลางของอาเซียนแล้วก็อาเซียนเนี่ยย่อมมีบทบาทสำคัญอยู่ในภูมิรัฐศาสตร์ตอนนี้นะครับซึ่งเต็มไปด้วยความผันผวนความไม่แน่นอน ก็ตรงนี้ก็น่าจะต้องยึดเอาไว้นะครับว่านิวซีแลนด์คู่เจราจาที่ยาวนานและเหนียวแน่นพอสมควรกับอาเซียนทีเดียวนะครับพูดถึงอินโดแปซิฟิกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้พอบอกว่านิวซีแลนด์เขาแสดงท่าทีชัดเจนว่าเขาสนับสนุน AOIP หรือมุมมองอาเซียนตน่ออินโดแปซิฟิกอันนี้เนี่ยมีแผนงานอยู่เท่าที่พี่ทราบมาถูกไหมว่าจะมีการออกเอกสารผลลัพธปลายปีระดับรัฐมนตรีครับผม ซึ่งก็จะเน้นคือคือจะเป็นการยืนยันบทบาทของนิวซีแลนด์ในการช่วยสนับสนุน a p. อ p พโดยเขาพยายามจะเน้นมิติที่สร้างสรรค์นหน่อยคือมองว่า L.I.P. เป็นอไอพีเป็นโอกาสที่จะสามารถส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจเ,กรเรื่องค,ค,ความยั่งยืนเรื่อง uh, people to people ความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนกันนะครับคบเป็นพิเศษอซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้ว นิวซีแลนด์ก็เป็นประเทศที่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในภูมิภาคนะครับแล้วถ้ามองอินโดแปซิฟิกเนี่ยแปซิฟิกนี่กว้างใหญ่แน่นอนนะครับ <S 1> <S 1> <S 1> ก็ตรงส่วนของที่นิวซีแลนด์ก็ดีออสเตรเลียก,ก็ดเีเป็นที่ตั้งอยู่เนี่ยก็เป็นส่วนที่คิดว่ายังไงก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะถ้ามีเกิดความไม่มีเสถียรภาพ ในภูมิภาคขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าการที่นิวซีแลนด์มองว่าความร่วมมือกับ AOIP กับอาเซียนภายใต้ a o p เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่นิวซีแลนด์ก็จะได้ประโยชน์ด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้ก็รอติดตามน้องพอบอกว่าเดี๋ยวในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งเกิดกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ละล่ะก้เดือนกรกฎาคมนี่นะครับก็คิดว่าน่าจะ มีอะไรนำเสนอมานะครับในเกี่ยวในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการที่นิวซีแลนด์อยากจะมีความร่วมมือกับอาเซียนภายใต้ AOIP ด้วยนะครับโอเคกลับมาสั้นๆอีกนิดหนึ่งก่อนที่จะพัดเปลดน,นะครับว่าสำหรับการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนนิวซีแลนด์ครั้งนี้เนี่ยก็ยึดตามผลหลักๆก็คือตามประเด็น 4P หรือเปล่าใช่ครับนะฮะ ก็จะมีการคุยครบทุกประเด็นครับผมก็เรื่องการเมืองแระความมั่นคงอ่ะครับเขาก็จะคือนิวซีแลนด์จะมีความเชี่ยวชาญเรื่องอาชญกรรมข้ามชาติอยู่แล้วเออแล้ส่วนหนึ่งก็สืบเรื่องจากเหตุการณ์ในคริสเจอร์ที่เกิดขึ้นเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วครับผมเขาก็เลยมีความรู้เรื่องนี้เยอะแต่เขาก็จะช่วยสนับสนุนเรื่องอาชญกรรมข้ามชาติเรื่องการฆ้ามนุษย์แล้วก็เรื่อง ประเด็นใหม่ที่มาแรงปีนี้คือเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยีที่น่าสนใจปีนี้ในที่ได้รับการยกในที่ประชุมคือเรื่อง AI artificial intelligence นะครับซึ่งก็ไม่ใช่แค่เฉพาะในการประชุม ASEAN เองเดียวแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่แบบทั้งสังคมก็เริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นคือคนก็เป็นห่วงเหมือนกันว่า AI นี่เราเจอเราเจอควบคุมหรือบริหารยังไงไม่โดนเอาใช้เอาเปรียบ พูดง่ายคืออย่าไป misuse <ช>นะ<ช>หรือการใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด<ช>นะครับปีนี้จริงๆตอนที่ประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ผ่านมานะครับระหว่างอาเซียนด้วยกันเองก็มีการออกเอกสารผลลัพธ์ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์แกมในเรื่องของการที่จะทำยังไงเพื่อที่จะป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยนิวซีแลนด์ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ดู สงบสันติอยู่ห่างไกลแล้วก็รักธรรมชาตินะหลายคนก็จะมีมุมมองต่อนิวซีแลนด์แบบนั้นแต่ว่าเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยีนะฮะแล้วกเ็เรียกว่าการใช้ในทางที่ผิดเนี่ยมันครอบคุมไปทั่วโลกใช่แล้วเรื่องของดิจิทัลมันก็เป็นอะไรที่เป็นกระแสของโลกนะครับในทุกที่ประเทศนิวซีแลนด์เองเป็นประเทศที่ถึงแม้ว่าจะอยู่กับธรรมชาติเยอะ แต่ว่าก็ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลย,ยีอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันในการพัฒนาประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางนิวซีแลนด์น่าจะให้ความสําคัญเป็นหลักด้วยเรื่องหนึ่งส่วนหนึ่งใช่ครับผมอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเศรษฐกิจถูกไหม,ไม,ไหมนะฮะเรื่องเศรษฐกิจนี่เอาเออประเด็นหลักๆคือเรื่องอะไรบ้างคือใน,ในที่ประชุมรัฐมนตรีอาเซียนิวซีแลนด์เมื่อปีที่แล้วร,รัฐมนตรีต่างประเทศของนิวซนิวซีแลนด์เองเขาพูดตรงๆเลยว่า อความร่วมมือด้านเศรษฐกิจอ่ะเป็นแบ็คโบนเป็นซ้นหลังของความร่วมมืออาเซียนนิวซีแลนด์ครับทั้งหมดก็คือแปลว่ามัน,มนเน้นเรื่องการค้าทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่สําคัญมากครับซึ่งที่ผ่านมาก็ความร่วมมือที่เรามีกับนิวซีแลนด์อาเซียนมีกับนิวซีแลนด์จะเน้นไปทางไอ้อาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ฟรีเทรดกรีเมนท์ดอะอันสฟัตตาซึ่งตอนนี้ก็เอเอเอ็นซดนะครับก็คืออาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็ FTA นะครับพอน้องพอออกเสียงมาก็อาจจะงงงนิดหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดใช่อยู่ระหว่างการเจรจาอัปเกรดคือไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาไม่ดีนะแต่ว่าตามข้อตกลงที่เซ็นตอนแรกคือมันจะต้องมีการคุยกันเจรจาเพื่ออัปเกรดเป็นระยะแล้วมันต้องปรับให้เข้ากับสมัยนะครับยุคสมัยเปลี่ยนไปเป็นดิจิทัลอีโคโนมีก็ดีครีเอทีฟอีโคโนมีก็ดีกรีนอีโคโนมีก็ดีนะครเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มีเขตการค้าเสรีเนี่ยมันต้องทบทวนปรับปรุงให้ทันสมัยด้วยนะครับทั้ง3ประเด็นเมื่อกี้นี่คือประเด็นที่นำมาใส่เพิ่มเติมด้วยในสัญญาบังเอิญบังเอิญเลยนะเนี่ยใช่ครับทั้งสเรื่องเรื่องความยั่งยืนด้วยเอ่อ growth อร์บัลล์กรแล้วครับมก็ให้ความสำคัญมากนิวซีแลนด์เองก็เป็นประเทศที่พึ่ง m s m e ซเยอะพอสมควร ซึ่งเรื่องดิจิทัลเนี่ยก็ไปโยงกับประเด็นที่เราพูดถึงเมื่อกี้ด้วยว่าในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิทัลก็ดีหรือการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีต่างๆนะครับรวมทั้ง AI เนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่น่าจะต้องเอามาพิจารณาเหมือนกันว่าการใช้ AI มีผลกระทบยังไงนะท้งในเรื่องของความมั่นคงด้วยแล้วเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องพอพักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเราคุยกันมา พอของปากของคอแล้วแต่ยังมีเนื้อหายอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากพักเบรกเราจะมาพูดกันต่อนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ p ีที่2เดี๋ยวกลับมาครับวันนี้บัวแก้วคุณชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุสรานรมกันนะครับวิทยุสรานรมคืออะไรวิทยุสรานรมเป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารและเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมกฎหมายภาษาวัฒนธรรมรวมถึงเกร็ดความรู้อื่นอื่อีกมากมายเพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับแล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ AM 1575กิโลเฮิรตซ์และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube สรานรมรดีโอด้วยนะครับวิทยุสรานรมวิทยุการทูตเพื่อประชาชนเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทยครับกลับมากับช่วงที่2ของรายการวันนี้อยู่กับน้องพอนะครับมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับผลของการประชุม เจ้าน้ที่โอสโวอาเซนิวซีแลนด์นะเมื่อครู่เราพูดไปสองพี peace และ prosperity นะครับซึ่งก็พอสมควรนะแถมให้นิดนึงเรื่อง prosperity เข้าใจว่ามีการพูดถึงเรื่อง air services agreement ด้วยอ๋ออันนี้คือการที่จะพยายามให้การเดินทาง,งการบินนะอนอำนวยความสะดวกมีการอำนวยความสะดวกในการทา,ทางการบินมากขึ้นมากขึ้น,นนะเข้าใจว่า ประเทศหนึ่งเลยของอาเซียนที่ผักดันเรื่องนี้มากๆก็สิงคโปร์ในทุกๆกรอบกับทุกคู่เจรจานะครับเพราะเข้าใจว่าเขาก็อยากเป็นบทบาทรักษาไว้ที่เป็น aviation hub นะฮะของอาเซียนก็ดีเพราะถือว่าเป็นการช่วยสนับนุนการท่องเที่ยวแน่นอนนะครับแล้วก็เพื่อให้คาว่า prosperity เนี่ยู่อย่กับไม่ใช่แค่สิงคโปร์นะกับภูมิภาคนะครับ อ,อีกสองพ P นะครับ P แรก P ีที่สนะครับคือ p e o พ l e เนี่ยคือประชาชนเนี่ยว่ายังไงเอ่ยนิวซีแลนด์หรือว่าอาเซียนคุยกันเรื่องอะไรบ้างคือถ้าถ้าเรื่องประชาชนาาน,น,นิวซีแลนด์อย่างที่เราตอนต้นก็คือนิวซีแลนด์จะมีความเชื่อวชาญมากเรื่อง capacity building เร,งรเรื่องการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาฝึกอบรมการศึกษาพัฒนาขีดความสามารถพัฒนาทุนมนุษย์นะครับผมเขาก็จะมีการให้แบบ ทุนเรียนที่ที่นิวซีแลนด์เป็นระยะจนปีนี้เพิ่งกลับมาให้ทุนมานาคีของเขาม็นภาษาเมาลีครับอก็คือให้ให้นักศึกษาจากอาเซียนไปศึกษาที่นิวซีแลนด์เฉพาะอาเซียนหรือว่าเฉพาะอันนี้ก็ทุนสำหรับอาเซียนโดยเฉพาะเรียกว่าอะไรนะมานาคีครับซึ่งเป็นภาษาเมาลีเมาลีตอนนี้เรื่องภาษาเมาลีเป็นสิ่งที่มาแรงมากในนิวซีแลนด์ เขาพยายามเอาภาษามาลีนั้ใส่ในทุกอย่าง <laughs> เาลยะะในในจอยเซมันที่กําลังจะพิจารณาอยู่เรื่อง a e อ p ก็มีการใส่คำมาลีเข้าไปด้วยเรอแล้วก็มีการเรียกชื่อนิวซีแลนด์เขาพยายามจะผละักดันให้มีการใช้ชื่อว่าอาอเตรอครับซึ่งก็เป็นชื่ออาอัลเตรอใช่ชื่อชื่อภาษามาลีของนิวซีแลนด์ซึ่งซึ่งเขาก็บอกว่าที่นิวซีแลนด์เองก็เป็นกานที่ยอมรับใช้กันภายในประเทศแล้วอืคือตรงนี้เนี่ยจริงจริง ในแง่ของ representation นะะในแง่ของผู้ที่มีบทบาทในนิวซีแลนด์นะรวมทั้งท่านรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยถูกไหมฮะก็เป็นคนเมารีนะครับถ้าเห็นท่านก็จะเห็นชัดเจนว่าท่านมีลักษณะที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ตัวท่านเองเวลามาประชุมถูกไหมก็มีการพูด เป็นภาษาเมาลีใช่จะพูดนำคือทุกคนจะกล่าว intervention ท่านก็พูดแบบทักทายภาษามาลีเชียออราซึ่งมีใครในห้องประชุมจะฟังเรื่องบ้างไหมไทยไทยเองเมื่อไหร่ไทยกล่าวแล้วก็จะทักกับว่าเชียออราบ้างเียออาเหมือนเวลาแบบรักบี้จะมีอันนั้นดังอยู่แล้วนะนั้นรู้อยู่แล้วแต่ว่าพอพูดตอนช่วงเบรคนั่งคุยกัน บอกว่ามีการร้องเพลงร้องเพลงคือส่วนเกในการประชุมรัฐมนตรีครั้งที่แล้วก็มีการร้องเพลงตอนท้ายเพื่อแสดงถึงความความนั้นหมายของความสัมพันธ์ที่มีระหว่างอาเซียนกับอินเดียเขาก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็ร้องเพลงทั้งคณะเลยครับทั้งห้าหกคนรวมถึงแบบรัฐมนตรีเทปเปอ์ดีประหลัดก็จะลุกขึ้นมาร้องเพลงเป็นภาษาเมลีเป็นภาษาเมลีใช่แล้วก็ครั้งที่แล้วที่ไปประชุมก็เหมือนกันก็ร้องเพลงเหมือนกันตอนท้ายน่ารักดีนะถือว่าเป็นพิเศษนะนะ ซึ่งนนนนนในแง่ของการที่มีอัตลักษณ์เฉพาะและโดดเด่น mm hmm. รวมทั้งการรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมด้วยนะครับแล้วก็ในแง่ของภายในอ่ะผมก็คิดว่านิวซีแลนด์เองก็ต้องการเสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นนะ solidarity ความรู้สึกของคนของประเทศของเขาเองด้วยนะครับ mm hmm. แล้วก็โปรเจกต์ออกมาสู่ภายนอก พราะฉะนั้นในแง่ของการต่างประเทศเอง<ม>ท่านรัฐมนตรีเองก็เป็น<ช>คนเมารี<ช>แล้วก็ในแง่ของเอกสารต่างๆตอนนี้ก็พยายามที่จะผลักดันให้มีการใช้ภาษาเมารีด,ด้วยใ,<ช>ในตัวชื่อเอกสารอย่างน้อย<ช>นะครก็น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่ออตอบรับได้นะพี่ว่าก็ดูเป็นอะไรที่ดูแล้วน่าน่าหลักดีนะครับใ<ช>นแง่ดีก็เชื่อมโยงกับไปที่เรื่องพีโพรได้เหมือนกันครับผม เป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันด้านการท่องเที่ยวของเขาด้วยครับเพราะตอนนี้ทางนิวซีแลนด์เขาจะผล,ลักดันเรื่อง regenerative tourism ครับซึ่งก็คือการท่องเที่ยวแบบไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมแล้วในบางกรณีก็อาจจะมีการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างให้ปลูกต้นไม้มากขึ้นหรือการดูแลทะเลเอ้ยจดูแลชายหาดอะไรพวกนี้คือเป็นเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อต่อ,ส,อ,อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งตรงนี้ก็มัน รวมๆกันเนาะซึ่งไปโยงกับไ p สุดท้ายด้วยแต่ว่าในแง่ของเรื่องของ People เนี่ยเอาง่ายๆเลยคือว่าเขาเป็นแหล่งองค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะ,<ช>นะฮะโนะ้หาวแล้วก็อะไรต่างๆที่ทำให้มีการพัฒนาได้นะฮะ พอเรียนที่นิวซีแลนด์หรือเรียนที่ไหนที่เมกาหอไม่อยากเป็นนิวซีแลนด์เมก้าประเทศที่น่าที่น่าสนใจสนใจเออจชอบดูหนังเรื่องไอ้โรเจอริงส์คาบเป็นสถานที่ที่เข้าใจเนาะแต่ว่าก็มีนักศึกษาไทยนะที่ไปเรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์เยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็คิดว่าคงไม่ขาดหายอ่ะถ้านิวซีแลนด์ยังคงเปิดรับนะฮะแล้วก็พร้อมมีโครงการเฉพาะสำหรับ นักศึกษาหรือเยาวชนอาเซียนด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานและก็รากฐานสําคัญของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะครับเพราะว่าต้องอยู่กับประชาชนเป็นหลักด้วยแล้วก็ประชาชนที่ว่าก็ควรจะรวมถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นอนาคตต่อไปนะครับอนาคตของความสัมพันธ์ก็คืออน,อนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างเยาวชนนี่แหละนะครับเรื่องสุดท้ายพี่สุดท้ายมะ planet เรื่องนี้แน่นอนบทบาทเด่นของนิวซีแลนด์ด้วยเช่นกันใช่ใชราะจะมีการผลักดันเรื่องให้ลด Carbon emissions อนอ i s ิชชันคือคือนิวซีแลนด์ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากก็อย่างที่เล่าตอนแรกเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นกัสิ่งที่จะมีผลกระทบต่อนิวซีแลนด์เยอะมากถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือวการไม่ change อะไรพวกนี้เขาก็จะชอบจัดกิจกรรมที่เน้นการลด greenhouse gas emissions การลดการปล่อยมลพิษอะไรพวกนี้ แล้วก็จริงก็รู้สึกเมื่อเดือนที่แล้วเขาก็ได้มีการจัดก,กิจกรรมพวกอ n t r ร์เ e n e u r s ระหว่างอาเซียนกับนิวซีแลนด์ที่ไทยเขาบอกว่าไทยเป็นเป็นศูนย์กลางศูนย์งของภูมิภาคท,ที่เป็นที่ดีที่สามารถสนับสนุนเรื่องการลงทุนด้านด้านด้านยุบลด้านเกษตรนหลอมด้านเกษตรอ,อมเข้าใจว่าตอนที่เราไปไประชุมเนี่ยผู้แทนไทย ที่ไปไประชุมนี่เป็นท่านรองประหละัดกระทรวงการต่างประเทศ<ช>ท่านพันธิพา,พน,พานะครับซึ่งท่านก็ไปกล่าวในที่ประชุมด้วยใช่ไหมครับ<ช><ช>อันนี้คือบทบาทของไทยในการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็เน้นเรื่องของ Sustainable development แน่นอน<ช>เพราะเรามีบทบาทนําในเรื่องนี้<ช>แล้วก็ไปโยงกับเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆโดยล้ว,วรเรื่องการท่องเที่ยวด้วยเหมือนกัน s u s t a i n a b l e t tourism เราก็พยายามสนับสนุนให้ให้นิวซีแลนด์มีความร่วมมือกับอาเซียนเซ็นทรัลสแตนดาร์ดคอร์ปอเรชั่นคอร์ปอเรชั่นแอนด์สแตนดาร์ดเอซีเอสดีเอสที่มีอยู่ที่ไทยอ่ะก็มีการสนับสนุนให้ให้ร่วมกิจกรรมของเราด้วยพออาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะแต่ว่ามันคือศูนย์อาเซียนในเรื่องของสแตนดาร์ดเดเวลพเมนต์ระดับนะครับ ACSDSD นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่ทาง ไทยได้พยายามผักดันนะครควบคู่ไปกับ smart farming นะครับ smart agriculture นะฮะในเรื่องของการอบอกแล้วว่า carbon neutrality ก็เป็นประเด็นสำคัญ<ช>ด้วยเช่นกันก็ส่วนนี้เป็นส่วนที่คิดว่าเป็นประเด็นที่น่าจะ,ะมีบทบาทได้ทั้งไทยและนิวซีแลนด์ร่วมกันในกรอบของอาเซียนนิวซ<ช>ีแลนด์นะฮะ ก็แพลเน็นะครับ P สุดท้ายของนิวซีแลนด์เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ<ช>ครับทีนี้มาแตะนิดนึงนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าส่วนหนึ่งของการประชุมเนี่ยก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในภูมิภาคและระหว่างประเทศ<ช>เข้าใจว่านิวซีแลนด์ท่าทีของเขาก็สแสดงความหมุกกังบลใ,<ช>ในหลายๆเรื่องใช่ไหมครับใช่ครับ,รบก็มีทั้งเรื่องของเมียนมานะฮะสถานการณ์ในเมียนมาเรื่องออทะเลจินใต้ นะครับเรื่องไต้หวันนะครับเรื่องข้มุทรเกาหลีแน่นอนนะฮะรวมทั้งเรื่องการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ใช่นะฮะเรื่องเหล่านี้เป็นประเด็นที่นิวซีแลนด์ก็หยิบยกนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการพูดพอสมควรเห็นพอผมบอกว่าพูดเป็นพูดยาววันสินาทีครับแต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาให้ความสําคัญเรื่องประเด็นที่เกี่ยวกับอาเซียนครับผมแต่ว่าอย่างไงก็ตามเนี่ยอย่างที่เราได้คุยกันในตอนต้นนะครับว่า บทบาทของอาเซียนนะครับนนในแง่ของการรักษาสันติภาพสถีลรภาพรวมทั้งการที่จะมีความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจสังคมที่จะทำให้พื้นที่ตรงนี้มีความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันเนี่ยนิวซีแลนด์ก็คิดว่าในฐานะองค์กรระดับภูมิภาคองค์กรระหว่างประเทศอย่างอาเซียนเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญนะครับเพ <นะ S 2> ราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้เนี่ยต่อให เป็นความการแสดงข้อห่วงกังวลนะรหรือว่าเป็นเรื่องที่นิวซีแลนด์มองแล้วเนี่ยดูว่าอาจจะมีความตึงเครียดมากขึ้นนะมีสถานการณ์ในจุดต่างๆที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยนะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าน่าห่วงกังวลจริงๆนะครับแต่ว่าในแง่ของบทบาทของอาเซียนเนี่ยนิวซีแลนด์สนับสนุนเต็มที่ในเรื่องของความเป็นแกนกลางของอาเซียน มีอะไรทิ้งท้ายไหมก่อนที่จะหมดเวลาว่านิวซีแลนด์ปีนี้เดี๋ยวจะมีการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศใช่ครับในเดือนเดือนที่ออกอากาศเนี่ยจริงๆแล้ว,วคลิปนี้ออกอากาศเดือนกรกฎาคมแล้วออนะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวกําลังจะมีการเออไม่ใช่สิเดือนเดือนมิถุนาออกอากาศครั้งแรกคลิปนี้<อ>แต่ว่าก็กรกฎาคมเนี่ยก็ะจะมีการประชุมนะฮะซึ่งซึ่ง ทางนิวซีแลนด์น่าจะเป็นเขาร่วมใช่เราะนิวซีแลนด์จะมีการชุมนุมรัฐมนตรีกับอาเซียนทุกปีครับแต่ว่าระดับประชุมระดับผู้นำจะมีทุก5ปีซึ่งครั้งสุดท้ายก็จัดไปเมื่อปี2020ตอนที่ตอนที่4.5ปี45ปีก็อีกทีก็ปี2025ซึ่งปีนั้นยังมีสถานการณ์โควิดอยู่เพราะฉะนั้นเป็นการประชุมในปี2องพันยี่สิออนไลน์ใช่ไหมสี่า45ปีความสัมพันธ์แต่ว่ามีการประชุมระดับผู้นําด้วยเป็นสมมติ ใช่ะแต่จัดออนไลน์แต่จัดออนไลน์ก็ไม่เป็นไรครับงานประชุมครั้งใหญ่ปีนี้ครั้งใหญ่ที่สุดก็คือตอนที่จะประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งจะจัดที่กรุงจาการ์ตานะก็ติดตามเดี๋ยวยังไงเผื่อถ้าพอไม่ยุ่งเกินไปช่วงนี้งานยุ่งไหมก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับผมกระทรวงการต่างประเทศนะครับอย่างกองน้องพลเนี่ย ก็ดูแลอาเซียนนิวซีแลนด์อาเซียนออสเตรเลียแล้วก็มีเสา,าสังคมและวัฒนธรรมซึ่งก็มีหลายประเด็นเรื่องเยาวชนเรื่องสตรีรเรื่องเขาเรียกองค์กรเฉพาะสาขาหรือที่เรียกว่า Central Bodies ของอาเซียนเนี่ยเยอะที่สุดนะในเสา,หหาสังคมและวัฒนธรรมนะใช่ส้ววา,านะสาขาแล้วก็ย่อยๆอีกนะที่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้กำลังใจนะครับเป็นข้าราชการ นักการทูตไทยนะฮะก็ต้องออถ้าใครสนใจสมัครก็ดได้เลยนะคบตอนนี้ก็มีน้องนักศรรึกษาฝึกงานมาช่วยงานอยู่<ช>บ้างน,นะมาศึกษาว่าการทํางานทางการทูตเนี่ยมันไม่เหมือนอยู่ในละครนะถึงแม้ว่าพอจะดูเป็นคุณชายประวันรุ่ดได้นะแต่เป็นว่าการทํางานเรื่องจริงเนี่ยไม่ใช่นิยายนะ<ช>ต้อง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 อึดนิดนึงแล้วก็ตั้งใจนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องพอ เอาเป็นว่าติดตามนะครับงานของน้องพอด้วยแล้วก็เรื่องของอาเซียนนิวซีแลนด์ที่เป็นหัวข้อหลักของวันนี้เนี่ยต่อไปในเดือนกรกฎาคมก็จะมีการประชุมระดับมนตรีต่างประเทศซึ่งเป็นการประชุมระดับสูงที่สุดของอาเซียนนิวซีแลนด์ในปีนี้นะครับวันนี้ขอบคุณน้องพอามากๆเลย,ยหมดเวลาแล้วนะครับคครับผม,บผมแล้วก็รายการเราคืออาเซียนนะครับจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับวันนี้รายการก็ หมดแล้วนะเวลาแต่ว่าสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังต่อไปนะครับผมของน้องพอวันนี้ขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ